สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Aether Gazer นะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ 1 วันต้องทำอะไรบ้างนะครับเอาละครับในเกม Aether Gazer นะครับใน 1 วันต้องทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไปหากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Aether Gazer ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการเป็นร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทกว่า 2 ล้านบาทถ้าเพื่อนๆอยากสบายกระเป๋านะครับผมแนะนำร้านพี่จอนชาวไร่เลยนะและนี่คือโปรโมชั่นที่โคตรถูกนะครับอย่างแพ็คใหญ่ราคา 3,300 ลดเหลือเพียงแค่ 2,400 นะครับลดไปถึง 900 บาทเลยนะและหากเพื่อนๆนะครับยิ่งเติมเยอะนะครับก็ยิ่งถูกลงไปอีกนะครับเช่นแพ็คคูณ 10 นะครับจะตกแพ็คละ 2,380 บาทเท่านั้นหากเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถืออื่นๆร้านพี่จอนชาวไร่ก็มีให้บริการเช่นเดียวกันครับติดต่อได้ 3 ช่องทางเพจ LINE เบอร์โทรที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับดูด้านซ้ายเลยครับนั่นคือ mission ครับ ในเกม Aether Gazer นะครับก็จะมี mission ประจำวันนะครับที่เราจะต้องทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไล่มาเป็นรายสัปดาห์นั่นเองนะครับสุดท้ายก็จะเป็น Story Mission นะครับหรือว่าในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับส่วนทรัพยากรที่จะได้นะครับก็จะได้เป็นพวก EP ทองและก็ดาวนะครับดาวนี้สามารถเอาไปเปิด gacha ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของดาวนะครับมันก็จะอยู่ในกล่องนี่นะนี่นะครับ นี่ต่อไปครับผู้ชมดูด้านขวาล่างครับนั่นคือ Operation นะครับใน1วันนี้จะอยู่ตรงนี้เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับกดเข้าไปก่อน อันดับแรกครับคุณผู้ชมก็คือ Main Story หรือว่าในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับอันเนี้ยแนะนำเลยว่าเคลียร์เนื้อเรื่องหลักเป็นหลักก่อนเลยนะครับก็คือเคลียร์จนกว่าเราจะไม่ไหวนั่นเองนะครับในระหว่างที่เราจะเคลียร์ฉากเนี้ยก็คืออัพเลเวลด้วยนะครับใส่ rune นะครับอัพอาวุธอะไรพวกนี้ด้วยนะครับทีนี้สมมติว่าเนื้อเรื่องหลักเราเริ่มไปไม่ค่อยไหวแล้วเราก็จะมาเข้าในสู่ของโหมด supply นั่นเองนะครับมาฟาร์มทรัพยากร ในช่วงแรกนะครับที่ผมแนะนำให้ฟาร์มนะครับก็จะมีในส่วนของ EP นะครับอันนี้จะเป็น Skill Point นะแล้วก็จะมี Asset Key EP Material นะครับอันนี้ไว้ใช้อัปเกรดอาวุธนั่นเองต่อไปจะเป็น Limit Break นะครับอันนี้จะเอาไว้ใช้ปลดล็อกในส่วนของเลเวลอาวุธให้มากขึ้นนะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับ Mod Limit Break Material นะครับอันนี้ก็คือจะปลดล็อกในส่วนของเลเวลตัวละครนั่นเองนะครับทีนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าอ่ะพี่แล้วเราจะเอา stamina ไปเผากับอะไรดีใช่ไหมส่วนตัวนะครับผมแนะนำว่าให้เราฟาร์มเท่าที่เราใช้นะครับอย่าง EP อย่างเงี้ยสมมติว่า ตัวละครมันเลเวลตันอย่างเงี้ยมันไปต่อไม่ได้ มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ 2 อย่างด้วยกันก็คือในส่วนของ Limit Break นะครับที่เราจะต้องปลดล็อกเลเวลเพิ่มนะครับ แล้วก็ส่วนแรกก็คือ Level ID นะครับ ซึ่ง Level ID นะครับก็เก็บได้หลักๆเลยก็คือจากเนื้อเรื่องหลักนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับผมแนะนำเพื่อนๆว่าให้เราฟาร์มมี 1 2 3 4 5 อย่างนี้นะครับ ก็คือฟาร์มพอดีใช้นั่นเองนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็คือให้เราจัดทีมนะครับ 3 ตัวละครหลักก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปรีบทำตัวที่ 4 ตัวที่ 5 นะครับ จะได้ไม่เปลืองทรัพยากรมากเกินไปนั่นเอง ข้อที่ 3 นะครับ อันนี้ผมขอเรียกว่า rune แล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ มันจะแบ่งเป็น 3 โหมดหลักๆด้วยกันนะครับ อันกลางยังไม่พูดถึงแล้วกันดูอันซ้ายก่อนนะครับ นั่นคือ Battle Swift สำหรับ Battle Swift นะครับ ก็จะมีระดับความยากด้วยนะครับเริ่มต้นที่อันแรกก่อน สิ่งที่เราจะฟาร์มได้นะครับ ก็จะมี rune ระดับ 3-4 ดาวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่ใช้อัพ EP rune ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะมี 3 กับ 4 ดาวนั่นเอง ตรงนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ เราสามารถ double root ได้นะ เห็นป่ะ ลงทีแล้วก็คูณ 2 ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ stamina มากขึ้นนั่นเอง ต่อไปหัวข้อทางด้านขวานะครับ นั่นคือ Revelation นะครับสำหรับ Revelation นะครับ ก็จะมีระดับความยากเหมือนกันนะ แต่ว่าแรกผมยังไม่ได้ลงนะครับ สำหรับ dungeon นี้นะครับ เราจะสามารถฟาร์มในส่วนของ EP ของ rune ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีระดับ 2-3 ดาวนะครับ ถ้าเกิดเราผ่าน stage ที่มันไกลขึ้น ระดับมันก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ใช้ double root ได้ไหม ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้คำถามก็คือเราจะฟาร์ม Battle Swift หรือว่าฟาร์มตัว Revelation นะครับ มันต่างกันยังไงในเมื่ออันนี้มันเหมือนจะดูดีกว่าใช่ป่ะ จริงๆ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ก็คือตัว Revelation เนี้ย มันจะใช้ Stamina แค่ 10 นะครับ ในส่วนของ Battle Swift นะครับ จะใช้ mana เท่าไหร่ 15 นะครับ มากกว่ากัน 5 นะ ก็จะฟาร์มได้ 2 อย่างนะครับ ก็คือ EP Rune แล้วก็ได้ Rune นะครับ ถ้าเป็นผมแนะนำผมก็คงจะแนะนำอันนี้นะ อันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ หัวข้อสุดท้ายครับ นั่นก็คือ Challenge นั่นเองนะครับ ตรงนี้มีส่วนสำคัญค่อนข้างเยอะนะครับ เริ่มต้นได้ที่หัวข้อแรกก่อนคือ Hazard Zone นะครับ ในส่วนของ Hazard Zone นะครับ มันก็จะมีให้เราเคลียร์โซน A B C แล้วก็จะเป็นบอสนะครับ เมื่อเราเคลียร์เสร็จเนี้ย มันจะได้แต้ม Voucher นะครับ เราก็ไปแลกตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ผมยังไม่ขอพูดแล้วกันนะครับ ว่าเราควรจะแลกอะไรนะครับ ต่อไปหัวข้อที่2นะครับ นั่นคือ Recurring Dream นะครับ ผมขอเรียกว่าเป็น Raid Boss แล้วกันเนาะ เอาความเข้าใจของผมแล้วกันนะครับ สำหรับ Raid Boss เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องลงไหม จริงๆก็มีความจำเป็นที่ต้องลงนะครับ เพราะว่ามันรีต่อวันนะ เห็นป่ะ ตอนนี้ก็คือเหลือ 22 ชั่วโมงนะครับ เมื่อเราลง Raid Boss นะครับ เราจะได้แต้มนะครับRedemption Shop นะครับ ก็แลกตัวนี้ได้ สำหรับตรงนี้นะครับผมยังไม่แนะนำแล้วกันนะครับว่าเอาแต้มบอสเนี่ยมาแลกอะไรนะครับแต่มีอย่างหนึ่งที่สำคัญมากครับเราสามารถใช้แต้มบอสเนี่ยแลกในส่วนของตัวละครโคตาชิได้นั่นเองนะครับหรือว่าน้องนินจานั่นเองนะครับอันนี้ก็มาแลกเสกกันได้นะครับถ้าเกิดอยากจะแลกเนาะ สำหรับหัวข้อที่3นะครับนั่นคือ Facility Survey นะครับหรือในส่วนของหมวดสำรวจนั่นเอง ในส่วนของหมวดสำรวจนะครับไม่จำเป็นต้องรีบลงก็ได้เพราะว่ามันจะปลดล็อกตามเลเวลของแอดมินนะครับหรือว่า ID ของเราเองนะเห็นไหมอันนี้เป็น32นะครับ อันนี้36อันนี้40นะครับในส่วนนี้นะครับเราแค่เคลียร์ให้มัน 100% ก็พอนะครับส่วนของเนื้อหาสำรวจนะครับก็ไม่มีอะไรมากเราก็เดินตามบล็อกต่างๆนี่แหละแล้วก็ตี
ใน ส่วน
monster นะครับเมื่อตี monster เสร็จมันก็จะได้รับ buff นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีกล่องให้เก็บตามฉากนะอันนี้ผมลงเสร็จแล้วนะครับนั่นคือ
ข้อต่อไป
Plant Gadget นะครับในส่วนหัวข้อนี้นะครับผมขอเรียกว่าเป็นเนื้อเรื่องรองแล้วกันนะครับตรงนี้มันก็จะมีเนื้อเรื่อง1 2 3 4 5อะไรก็ว่าไปนะครับตรงนี้มันจะมีล็อกด้วยนะครับแน่นอนว่าต้องใช้เลเวลแอดมินนะครับเห็นไหมที่จะปลดล็อกได้นะครับตรงนี้เราสามารถฟาร์มทรัพยากรได้นะครับก็จะมีในส่วนของดาวแล้วก็เงินนะครับแล้วก็ไอเทมอัปเกรดอาวุธนั่นเองนะครับในส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับผมขอยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่เลเวล32นะครับแต่คิดว่าก็น่าจะสำคัญเช่นเดียวกันนะครับต่อไปส่วนสุดท้ายและท้ายสุดนะครับสำหรับคนที่มีกิลนะครับตรงนี้เลย ในส่วนของกิลนะครับก็จะมี guild mission ให้เราทำด้วยนะครับเมื่อเราทำเนี่ยเราจะได้แต้มมาเห็นไหมด้านบนนะครับ เราสามารถเข้าร้านค้ากิลได้นะครับนั่นคือ Magic Shop นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผมยังขอไม่แนะนำแล้วกันนะครับว่าควรจะแลกอะไรดีนะครับยังไงกันบ้างครับผู้ชมสำหรับคอนเทนต์นะครับ1วันต้องทำอะไรบ้างในเกม Aether Gazer นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับช่วงท้ายคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตาม TikTok ให้ผมด้วยนะครับจะมีปุ่มกดติดตาม TikTok อยู่ทางด้านขวาในท้ายคลิปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับจุ๊บนะครับ